สวัสดีครับไกด์ล้านนา ดอท คอม นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านภคมนคอฟฟี่นะครับ ร้านนี้เป็นร้านกาแฟแล้วก็ร้าน เค้กนะครับ ร้านนี้ทำขนมเค้กเองอร่อยมากๆครับ ร้านนี้ สวัสดีครับ นี่ก็มาแล้วนะครับ เป็น เค้กร้านภคมนนะครับ อันนี้ที่ผมสั่งมานี่เขาเรียกว่า เวย์บราวนี่นะครับ เป็น Red Brownie นะครับ หน้าตาน่าทานมาก ช็อกโกแลตหนาเลยนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนี่ครับ เป็น อ่า rare cheesecake นะครับ กับ อ่า เชอรี่นะครับ หน้าตาน่าทานมากๆครับ นะครับ ชีสเค้กสดๆเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ ชิ้นหนามากๆเลยครับ Ray Brownie ครับ ร้านนี้อยู่ที่ ถนนสิริมังคลาจารย์นะครับผม ภคมนคอฟฟี่ครับ นี่ครับ ร้านอยู่ ติดถนนเลยนะครับ อันนี้คือถนน สิริมังคลาจารย์นะครับ ที่เห็นข้างหน้านี้ ลองตักดูนะครับ นี่ครับว้าว ชิ้นใหญ่มากๆครับ